อ่ะและทีนี้คลิปล่ะคลิปฟังหรือยังคลิปเมื่อวานเนี้ออกมา4คลิปอ่ะ
ใช่ คือจริงๆถ้าคลิปนะผมว่าก็
อืม อืม
ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะแต่ว่าพอบอกว่าคลิปลับคนมันก็ตื่นเต้นสนใจ
อืมอืม อืมอืม อืม
เอออย่างเช่นลุงป้อมก็อยากจะเป็นนายกก็เรื่องปกติก็อยากจะเป็นใครๆก็อยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ แต่มันเป็นหลักฐานครั้งแรกไง
แต่ว่าผมเป็นคลิปลับคลิปลับอะไรเงี้ยพูดมาเงี้ยมันก็เลยทำให้
อืม เออเออเออ อืม
คนสนใจ
อืม
และผมก็ฟังดู คลิปก็เหมือนกับว่าก็อัดทางฝ่ายลุงป้อมมาแหละ
อืม อืม
เพราะว่าเสียงข้างลุงป้อมชัดกว่าใช่ไหมล่ะเวลาเราฟังเสียงว่าอัดจากฝั่งไหนเราดูว่าฝั่งไหนมันชัดกว่าของลุงป้อมเนี่ยชัดกว่าแล้วผมว่า
อืมอืม อืมอืม อืม ก็คนใกล้ตัว
ก็น่าจะลุงป้อมและแล้วก็องค์ประกอบของคนที่คุยฟังเสียงเนี่ยคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับพี่ท่านไพบูลย์นิติตะวันพวกอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมอืม
ก็แสดงว่ามาจากสายลุงป้อมแหละ
อืม
แต่ว่าแน่นอนที่สุดแหละเขา อะไรนะสามารถก็บอกว่าเป็น AI
อืม AI อื
ฝ่าย AI คือพูดได้นะว่า
ม
AI อะไรเงี้ยนะ
อืม
ผมว่าก็เรื่องจริงแหละ
อืม
ความเห็นผมนะผมว่าก็เป็นคลิปจริงแต่ว่าคน
อืม
พรรคพวกลุงป้อมแหละอัด
อืมอืม
แล้วก็ได้โอกาสจะปล่อยจะเอาคืนหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่รู้นะเป็นเรื่องของเขาแต่ว่า
อืม อืม
ไอ้บอย AI อะไรก็ เขาพูดไปแก้เกี้ยวไปอย่างนั้นแหละ
อืม เพราะฉะนั้นงานนี้คลิปออกมาเนี่ยมันจะส่งผลยังไงบ้าง
เอาไงบ้างก็คือหนึ่งก็เอาละความเสียหายลุงป้อมก็เหมือนกับถูกดิสเครดิตไปอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าผมก็ลุงป้อมก็คงไม่ยอมหรอก
อืม
มาแบบนี้ลุงป้อมก็ต้องเอาคืนใช่ไหมล่ะ
อืม
หนึ่งเอาคืนคนที่ปล่อยคลิปผมว่าลุงป้อมรู้แล้วล่ะใครอาจใครปล่อยเพราะแหมคนรู้อยู่อย่างงี้คนก็รู้ว่ามีใครบ้างใช่ไหมล่ะ
อืม เออเออ ใช่
กับสองลุงป้อมจะมีไม้เด็ด
อืม อืม
เอาคืนหรือเปล่าตามที่เขาว่าที่มีคลิปชั้น14มีคลิปที่บ้านจันทร์สองล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม นั่นน่ะสิคือคลิปเนี้ยดูเหมือนว่ามันแบบออกมาในจังหวะที่เหมือนตัดหน้าเหมือนตัดหน้าก่อนที่จะมีคลิปที่จันทร์สองล่า
หรือว่า ฝ่ายลุงป้อมปล่อยเองอันเนี้ยออเดิร์ฟก่อนให้คนมันสนใจ
โอ้
ให้มันคนสนใจไง
จะปล่อยเองอะไร
เอา
เสียซะขนาดนั้น
อันนู้นเสียกว่าอีกเป็นชั้น14อันนี้ลุงป้อมขึ้นมาก็ไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแกก็ไม่ได้เสียอะไรมากนะความดูนะเป็นเรื่องปกติ
เออ อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าถ้าชั้น14ออกมาหรือว่า
อืมอืม
บ้านจันทร์ออกมาเนี่ยโอ้นุ่น
คิดว่ามันจะมีไหม ดูแล้วอะ
ผมว่าชั้น 14เนี่ยมี
เนาะ
ผมว่าชั้น14เนี่ยต้องมีแต่ว่าบ้านจันทร์เนี่ยผมไม่ได้บ้านจันทร์ผมว่ามีได้เฉพาะเสียง
อืม อืม
ที่ภาพไม่มีนะเพราะว่าวันที่
อืม
เข้าไปคุยในบ้านจันทร์เนี่ยกรรมการบริหารพรรคร่วมรัฐบาลหลายคนไปเนี่ย
อืม เออ
มันง่ายในสมัยนี้กดอัดเสียงแล้วก็ใส่กระเป๋าเนี่ยมัน่ได้ยินไงมันได้ไงแต่ว่าไอ้ถ่ายแบบอย่างนี้เนี่ยมันเขารู้ไงแต่ว่าคลิปเสียงเนี่ยผมว่าบ้านจันทร์เนี่ยคลิปเสียงมี
อืม ใช เออ อืม อืม อืม
ผมว่ามีคลิปเสียงเพราะว่าหนึ่งก็
อืม
ตอนแรกเจตนาผมคิดว่าเขาก็คงจะไม่ได้แบล็กเมย์หรือไม่เอามาอะไรหรอก
อืม อืม
เพียงแต่ว่าคนที่ไป
อืม
ที่เป็นลูกน้องหรือว่าเป็นระดับต่ำๆเนี่ยอาจจะ
อืม อืม
อัดเสียงมาให้นายฟังหน่อย
อืม
เพราะบางพรรคหัวหน้าพรรคยังไม่ไปนี่ไม่ได้ไปใช่ไหมล่ะเลขาพรรคว่า
เออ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 
โอเคก็อย่างนี้ก็อัดไว้ฟังไว้มายืนยันหน่อยว่าพูดกันในวงสนทนาพูดอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม อืม
แต่บังเอิญว่ามันเกิดหักหลังกันอะไรกันมันก็ตกอะไรพลอยโจรไง
อืม อืม ต่อไปเนี่ยนักการเมืองนี่อยู่ยากเลยนะเนี่ย
โอ้
เนี่ยรับรองนะ ได้อัดกันแบบชลมุนชุลเกแล้วเอามาแบล็กเมย์กันแน่ๆเลย
ง่ายมากสมัยนี้มันมากเนี่ยใส่โทรศัพท์มือถือมันมีปั๊บใส่กระเป๋าแล้วก็นั่งคุยอย่างเงี้ยมันโดนแน่เมื่อก่อนใช้ปากกาใช่ไหมล่ะสมัยนักสืบแบบปากกานักสืบตอนนี้ไม่ต้องแล้วทำได้หมดแหละ
อืม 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 อืม
เออ
อืม
ก็ ทำไงก็พูด ก็อย่าพูดมันเลย
อืม อะไรจะไม่พูดได้ยังไงล่ะ
แล้วก็ทำเหมือนคุณมนตรีพงษ์พานิชไงเขียนในมือโชว์ <laughs> คุณมนตรีบอก คุณมนตรีบอกถ้ายังไงก็เขียนใส่มือแล้วก็โชว์นี้แล้วก็ลูบลบลบเห็นไหม ต้องใช้วิชาครูคุณมนตรีพงษ์พานิชอ่ะ
เออ คือต่อไปเนี่ยจะลำบากเนาะโดยเฉพาะกับบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายแหละพวกตำแหน่งสูงๆทั้งหลายแหละเนี่ยต้องระวังเอาไว้เลย
คือ
เพราะมันเห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยว่าเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้น
มัน คือจริงๆมันก็อยู่ที่สปิริตคนด้วยนะ
อืม อืม
บางทีมันเรื่องคอขาดบาดตายขนาดมากกว่านี้เขาก็ยังไม่ตลบหลังยังไม่แบล็กเมย์อะไรเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
มันอยู่ที่คนอ่ะ
อืม
ไม่นักเลงบางคนไม่นักเลงไง
อืม
บางคนไม่นักเลงใจมันน้อยใจเล็กใจเท่ากับมดอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นฮะ
อย่าง ทำไมถึงมองว่าเขาไม่นักเลงเนี่ยคือการกระทำของพวกนักเลงไง
ไม่ก็คุณนักเลงเขาก็รู้ว่า เขาพูดอันในที่ลับ
อืม อืม
และคุณก็มาเปิดเผยในที่แจ้ง
อืม
ใช่ไหมล่ะ อย่างเงี้ยบางทีมันบางเรื่อง
อืม
มันก็ต้องบอกอันนี้ off record มันก็ต้องไม่มีอะไรนะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่ว่าก็แล้วแต่นะบางคนนานาจิตตัง
อืม อืม
เรามันเป็นนักการเมืองรุ่นโบราณเราก็
อืม
อะไรก็
เออเนาะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่
อืม
<clears throat> สมัยนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมัน
อืม
สู้กันในสภา
อืม
อภิปรายไงก็โอเค
คือสู้กันแบบตรงๆอืมอืมอืม
ออกมาวง พอวงออกวงกาแฟก็จบกัน หรือว่าฟ้องร้องกัน
อืม
ในระหว่าง อภิปรายในระหว่างโต้เถียงขัดแย้งกันพอยุบสภาปั๊บก็ไปถอนฟ้องกันหมดอะไรเงี้ยล้างกันจบก็ถือว่าจบกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืม
นักการเมืองรุ่นโบราณนะแต่ว่ารุ่นปัจจุบันนี้มัน
อืม อืม
คนละแบบอ่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้ว่าอะไรอ่ะเขาวิจารณ์เรื่องนั่งหัวโต๊ะนิดหน่อยก็ส่งลูกน้องไปฟ้องซะแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม